สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ ในคลิปนี้เป็นคลิปรวม 20 คำถามของวีซ่าอเมริกา วีซ่าคู่หมั้น K1 กลับมาตามคำสัญญานะคะ พี่มดรวบรวมข้อมูล 20 คำถามมาให้ทุกคนนะคะ โดยพี่มดจะแบ่งเป็น 10 คำถามแรกจะเป็น 10 คำถามสุดฮิตที่ทุกคนเนี่ยต้องเจอแน่ๆนะจ๊ะ และในส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นอีก 10 คำถามที่ทุกคนอาจจะไม่คาดฝันว่าคุณจะโดนถามคำถามเหล่านี้นะจ๊ะ ถ้าใครอยากรู้ว่า 20 คำถามนี้มีอะไรบ้าง ดูคลิปนี้ให้จบนะคะทุกคน How did you meet your fiancé? คุณพบกับคู่หมั้นของคุณได้อย่างไร ตัวอย่างคำตอบนะคะ I met him on the dating website match.com ฉันรู้จักกับเขาทาง dating website match.com How long have you known each other? คุณรู้จักกันมานานเท่าไหร่แล้ว ตอบนะคะ We have known each other for 5 years. เรารู้จักกันมา 5 ปีแล้วค่ะ When did you meet in person? คุณเจอกันตัวจริงเมื่อไหร่ ตอบนะคะ December 2020 เดือนธันวาคมปีที่แล้วปี 2020 นะคะ ตอบสั้นๆได้ค่ะ หรืออาจจะตอบในลักษณะที่ยกตัวอย่างเช่น last summer ก็คือหน้าร้อนปีที่แล้วประมาณนี้นะจ๊ะ How many times did you meet your fiancé in person? คุณเจอกับคู่หมั้นของคุณเนี่ยกี่ครั้ง เราอาจจะตอบได้ว่า one times หนึ่งครั้ง or few times สองสามครั้ง When was the last time you met your fiancé and where? คุณเจอกับคู่หมั้นของคุณครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่และที่ไหนนะคะ ตัวอย่างคำตอบก็จะเป็นประมาณว่า When I visit the US last year in New York ก็คือเมื่อตอนปีที่แล้วที่ฉันไปเที่ยวนิวยอร์กนะคะ หรืออีกคำตอบหนึ่งถ้าเกิดว่าแฟนของคุณเนี่ยบินมาหาคุณที่เมืองไทย คุณก็อาจจะตอบได้ว่า When he visit me last year in Bangkok. How did you two communicate? คุณสองคนติดต่อสื่อสารกันอย่างไร ก็ยกตัวอย่างตอบไปสั้นๆได้นะคะว่า by Skype, by phone, by email or by Line application ก็ทางโซเชียลมีเดียหรือว่าจะเป็นโทรศัพท์อีเมลหรือว่าวิดีโอคอลก็ตอบไปได้นะจ๊ะ What does your fiancé do for living? คู่หมั้นของคุณทำงานอะไร ก็ยกตัวอย่างเช่น He is an electrical engineer. เขาเป็นวิศวกรไฟฟ้า หรือใครทำงานอาชีพอะไรก็ตอบไปตามนั้นนะคะ Where does your fiancé work? คู่หมั้นของคุณทำงานที่ไหน อาจจะตอบได้ว่า He work at ABC Company in New York. เขาทำงานที่บริษัท ABC ในเมืองนิวยอร์ก Where does your fiancé live? คู่หมั้นของคุณอาศัยอยู่ที่ไหน เราก็ตอบว่า He live in Manhattan, New York. เขาอาศัยอยู่ที่เมืองแมนฮัตตัน รัฐนิวยอร์กนะคะ แมนฮัตตัน คนไทยก็จะพูดแมนฮัตตัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอาจจะพูดให้ฝรั่งเข้าใจเนี่ย เราต้องพูดว่าแมนฮัตตัน คือไอ้ตันเนี่ยมันจะหายไปแบบนี้นะจ๊ะ What is your fiancé birthday? วันเกิดของคู่หมั้นคุณเนี่ยคืออะไร His birthday is on July 10. วันเกิดของเขาคือ10 กรกฎาคมถ้าใครจำปีเกิดเป็นคศได้ก็ตอบให้เต็มไปด้วยนะคะ ถ้าจำไม่ได้คิดว่าไม่เป็นไร หรือ บางคนเนี่ยอาจจะเจอคำถามที่ว่า How old is your fiancé? คู่หมั้นของคุณอายุเท่าไหร่ เราก็ตอบได้ว่า 50 years old อายุ 50 ปีแล้วจ้ะ ต่อมาจะเป็น 10 คำถามที่คุณอาจไม่คาดคิด แต่ว่าท่านกงสุลอาจจะหยิบยกมาถามคุณก็ได้ คำถามแรกเนี่ยก็จะเป็น When did your fiancé propose to you? คู่หมั้นของคุณขอคุณแต่งงานเมื่อไหร่ อันนี้ตอบตรงตามความจริงนะคะ ตามใบสมัครที่กรอกแล้วก็ตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆเราตอบสั้นๆได้ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะตอบเป็นเดือนแล้วก็ปี June 2020 ก็เจอกันเดือน มิถุนายนปี 2020 หรือบางคนอาจจะตอบเป็นช่วงเทศกาลก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น on Valentine's Day last year ก็คือเป็นวันวาเลนไทน์ของปีที่แล้วประมาณนี้นะจ๊ะ When and where are you going to have the wedding? คุณวางแผนที่จะแต่งงานเมื่อไหร่และที่ไหนนะจ๊ะ เราก็อาจจะตอบไปก็ได้ว่า We are going to have the wedding in New York around September this year. ก็เราคิดว่าจะจัดงานแต่งงานที่เมืองนิวยอร์กหรือรัฐนิวยอร์กช่วงประมาณเดือนกันยายนปีนี้จ้ะ Does your fiancé have any sibling? Yes, no ก็ตอบไปนะคะ เขาถามว่า คู่หมั้นของคุณเนี่ยมีพี่น้องหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่ามีพี่ชายน้องชายก็ตอบไปตามตรงยกตัวอย่างเช่น He has one older sister and one younger brother. ใช่เขามีพี่สาวคนที่อายุมากกว่า 1 คน แล้วก็มีน้องชายที่อายุน้อยกว่า 1 คน Does your fiancé have any children? คู่หมั้นของคุณมีลูกหรือเปล่า How old? อายุเท่าไหร่ ก็ yes no ก็ตอบไป แล้วถ้าเกิดว่าเขามีลูกเนี่ยก็บอกอายุไปด้วยอ่ะยกตัวอย่างเช่น Yes, he has one 15 years old girl ก็คือเขามีลูกสาวอายุ 15 1 คนค่ะ Have you ever been to the US? คุณเคยไปอเมริกาไหม ตอบไปนะคะว่า yes หรือ no ถ้าเกิดไม่เคยมาก็บอกว่า No, I never been there. ฉันไม่เคยไป ถ้าเกิดว่าเคยไปกี่ครั้งก็ว่าไปยกตัวอย่างเช่น Yes, I've been there one time. ฉันเคยไปหนึ่งครั้ง How much time have you spent together? คุณใช้เวลาอยู่ด้วยกันเท่าไหร่ ตอบสั้นๆก็ได้นะคะ 2 weeks 2 อาทิตย์ 1 month 1 เดือน แล้วท่านกงเนี่ยก็อาจจะถามต่อก็ได้นะคะ What did you do together? เหมือนกับว่าแล้วคุณทำอะไรด้วยกันล่ะ อ่ะเราก็อาจจะตอบไปก็ได้นะคะว่า We have spent time traveling together and visiting his family. ก็เราก็ใช้เวลาไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็ไปเยี่ยมเยียนครอบครัวของคู่หมั้นประมาณนี้จ้ะ Where was your fiancé born? คู่หมั้นของคุณเกิดที่ไหน เราก็ตอบเป็นชื่อเมืองและรัฐก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Los Angeles, California เกิดที่เมือง Los Angeles รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ ท่านกงก็อาจจะถามได้อีกนะคะว่า What do you like about your fiancé? คุณชอบอะไรในตัวคู่หมั้นของคุณนะคะ อันนี้ก็ตอบตามความจริงแล้วแต่ความรู้สึกของคุณนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่น He's smart, funny and very kind to me. ก็เขาเป็นคนฉลาดตลกแล้วก็ใจดีกับฉันมาก ๆ อันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างให้ฟังนะจ๊ะ Are you planning to have children? คุณวางแผนที่จะมีลูกไหม Yes หรือ No ก็ตอบไปนะคะ เช่น Yes, we are. No, we are not. Have you ever met your fiancé parents? คุณเคยเจอพ่อแม่ของคู่หมั้นคุณหรือเปล่า Yes หรือ No ก็ตอบไปตามตรงนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเคยเจอแล้วคุณตอบ Yes, I have ท่านกงสุลก็อาจจะถามต่อว่า When and where did you meet them? คือคุณเคยเจอกับพ่อแม่ของคู่หมั้นคุณเนี่ยที่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่นะคะคุณก็อาจจะตอบไปว่า I met them on last Christmas in Florida. คุณเคยเจอกับพ่อแม่ของคู่หมั้นคุณเนี่ยช่วงคริสต์มาสปีที่แล้วที่ฟลอริดานะจ๊ะ What is your fiance's mother name? แม่ของคู่หมั้นคุณน่ะชื่ออะไร เราก็อาจจะตอบว่า Her name is Joanne. เธอชื่อโจแอนจ้ะ How much does your fiancé earn? รายได้ของแฟนของคู่หมั้นคุณเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ตอบเป็นตัวเลขไปเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น 120,000 per year ก็แฟนเรามีรายได้ประมาณ 120,000 เหรียญสหรัฐต่อปีนะคะ รายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย เวลาที่เราพูดคุยกันเราจะพูดเป็นต่อปีไม่ใช่ต่อเดือนจ้ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างคำถามและคำตอบนะคะคำถามสุดฮิตและคำถามที่คุณอาจจะไม่คาดคิด มันอาจจะเกิน 20 คำถามก็ได้เนาะก็พี่มดหวังว่าทุกคนจะได้สาระความรู้จากคลิปนี้ แล้วก็นำเอาไปเขาเรียกว่า adapt apply กับคำตอบของตัวเองนะจ๊ะ ซึ่งในหลักความจริงแล้วเนี่ยท่านกงสุลเนี่ยอาจจะสุ่มเลือกคำถามมาถามคุณแค่ 3-5 คำถามนะคะ แต่บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าให้ข้อมูลน้อยให้ข้อมูลไม่พอเนี่ยก็จะโดนท่านกงสุลเนี่ยถามมากหน่อยอาจจะเป็น 7 คำถามถึง 10 คำถามก็ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเตรียมตัวให้ดีๆ คำถามหลักๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบโฟกัสถึงความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็แฟนคุณเนี่ยแหละรู้จักกันได้อย่างไรรู้จักกันนานแค่ไหนเนี่ยคือเขาต้องการที่จะให้เหมือนกับว่าคุณสองคนเนี่ยรักกันจริงๆ แล้วก็อยากจะแต่งงานกันจริงๆนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ต้องการที่จะรู้ว่าคุณน่ะรู้จักตัวแฟนของคุณมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงทั้ง Family ของเขาด้วยนะจ๊ะแล้วท่านกงสุลก็อาจจะถามข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียนะเนี่ยมันแบบคำถามมันเยอะมากๆเลยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ผ่านการสัมภาษณ์กันง่ายๆ แล้วก็ตอบคำถามได้เรียกว่าไม่ติดไม่ขัดนะจ๊ะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจพี่มดด้วย แล้วถ้าเกิดคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ กดแชร์ฝากกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด subscribe ติดตามกัน กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ โอเคค่ะ แล้วพี่มดก็จะเอาสาระดีๆ เกี่ยวกับวีซ่าอเมริกา แล้วก็ชีวิตในอเมริกามาฝากทุกคนอีกนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย